ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Bully กันเหมือนเดิมนะครับแล้ว mod ที่เราจะมา สอนโหลดกันในวันนี้นะก็คือ mod ท่าต่อสู้แบบ PREPPIES นะครับหรือพวกลูกคนรวยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็นท่าต่อสู้แบบมวยสากลนั่นแหละนะ พวก PREPPIE คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราเปิดมาเกมมาแล้วก็รู้เองนะ เอ่อ อ้าว อ้าว mod เก่ามันซ้อนกันวะเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอย่าสับสนนะอย่าสับสน mod เก่าผมมันซ้อนที่ผมลงในคลิปที่แล้วอ่ะแล้วกูยังไม่ได้ลบเลย นะมันเลยซ้อนกันขออภัยนะขออภัย มันซ้อนกันนะครับ เออ มางั้นผมมาสอนลงเลย ก็ง่ายๆนะครับเข้าไปที่ Fighting Style PREPPIES นะครับที่ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วเข้ากดเข้าไป Rockstar Game Bully กดตัดนะครับแล้วกดวางได้เลยนะครับ นี่ นะก็เป็นการสอนโหลดไปเลยนะแต่ผมมารีวิว mod นี่กันดีกว่า ว่ามันมีอะไรดีมันเจ๋งยังไง ก่อนอื่นต้องออกเกมเข้าใหม่กัน เกมเข้าใหม่แป๊บ มา เมื่อกี้ขออภัยนะครับผมไม่ได้ตรวจสอบนะลืมไป mod เก่าก็ยังไม่ได้ลบ mod ใหม่ลงมาเลยเป็นอย่างนี้ ถ้าผู้ชมไม่ต้องตกใจนะเพราะง่ายๆนะครับก็ลงตามที่ผมบอกเลยนะ ครับ <coughs> มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวก PREPPIE หน้าตาเป็นยังไงแล้วมันสู้กันยังไงบ้างนะครับก็คือพวกที่อยู่สนามมวยนั่นแหละแล้วก็ พวก ที่ไม่ถูกกับพวกแก๊งกรีเซอร์นะครับ อ่ะมาแล้ว นี่นะ PREPPIE นะท่าสู้ของพวก PREPPIE เดี๋ยวเราจะเอาท่าสู้นี้ครับไปสู้กับรัสเซลนะครับซึ่งเป็น อย่ามาตามกู เราไม่ว่างจะ หม้อสาวนะเดี๋ยวจะไปต่อยกับคนอยู่เยียบ เฮโต้เนิร์ดโรงเรียนนี้มันมันสุดนะครับมันต่อยนักเลงเออโหดจัด นี่นะครับรัสเซลนะ โอ้โหเนิร์ดแม่งสุดจัดเนิร์ดโรงเรียนนี้แม่งไม่ธรรมดาว่ะทุกคนแบบ แม่งเปิดนักเลงเด็กยังเปิดนักเลงเอาโหสุดจัดนะ โรงเรียนนี้มันโรงเรียนเถื่อนจัดนะโรงเรียนบูเวิร์ด ถ้าเป็นในโลกความจริงนี่เนิร์ดมีโดนรังแคนะเนิร์ดโรงเรียนนี้แม่ง สมกับจริงๆโรงเรียนบูเวิร์ดที่แบบเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนที่รวมเด็ก ร้ายๆนะครับมาอยู่รวมกันนะ นั่นก็จริงอย่างที่เขาพูดนะ ถ้าใครดูเรื่องเกมนี้นะ แม่งเนิร์ดนี่ไม่ธรรมดาเลยเห็นคาตาเลย อย่างเงี้ยค่ะสู้เป็นประมาณนี้นะครับมีอัปเปอร์คัตด้วย นี่นะมวยสากลนะ มีการแย็บ อ่าตอนนี้ตีกันชุลมุนหมดละ เย็ดไม่ผัก ไอ้นี่มันผักผักแล้วมี damage นะท่านผู้ชมถ้าสังเกตดูมันผักมี damage นะ อ่ะ แล้วเราพาท่านผู้ชมมาดูดูพวก PREPPIES กันดีกว่าว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ อะไรประมาณนี้ถ้าเราสู้เป็นยังไงนะเราพาไปดูกันเลย อ่ะมันจะเป็นศัตรูกับพวกนี้นะครับพวก Greaser นะพวกนี้นะ <laughs> นะพวก Greaser นะพวกแก๊งเสื้อหนังนะมันก็เป็นศัตรูกับพวก PREPPIES นะครับ Greaser ก็เป็นคนจนๆนะครับไม่มีเงินนะนักเลงนะครับส่วน PREPPIES เนี่ยจะเป็นพวกลูกคนรวยนะ ซึ่งเนี่ยไอ้เสื้อฟ้านี่คือ PREPPIES นะครับ อ่ามันก็จะนักเลงอยู่นะ หมั่นไส้แม่งว่ะ ต่อยสักทีดิ
Could you stop with the random?
พ่อง ล่วงดิมาครับมา
Are you a little confused?
เอาอีกสักหมัดหนึ่งมาละต่อยดีไหม
Don't be such a prat.
ขอสักทีเถอะนะมึงไม่ยอมต่อยกูสักทีเนี่ย
Are you a little
คนดูเขาเบื่อหมดแล้ว
Hopkins, don't be such a prat. Could you stop with the random?
เย็บหน้าไปเลยอะ
Confused? Could you stop with the random aggression? Hopkins, don't be such a... Are you a little... Could you stop with the random aggression, please? Hopkins, don't be such a... Could you stop with the... Are you a little...
เย็บหน้าแม่งรัว
Hopkins, don't be such a... Are you a little confused, Hopkins?
นี่นะให้เราใช้ อ๋ออ๋อลืมไปวิธีวิ่งนะครับให้เราใช้
Pay for this.
ใช้อะไรก็ได้ถืออยู่ในมือนะใช้พวกหนังกระติกพวกนี้มันก็จะวิ่งให้เรานะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นท่าต่อสู้แบบเดิมๆนะ
Money can't buy love. It's awful. Never really.
นี่ครับต่อยแล้วนี่ครับพวก PREPPIES นะตัวที่โหดสุดคือบีฟทอยเลอร์นะ ซึ่งมันก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ พี่บีฟของเรา พี่แกนี่แบบ ต่อยจิมมี่หน้าหงายได้เหมือนกันนะบอกให้เลย
Come on! Make him bleed! A fight. Oh, how very amusing. Come on! Make him bleed! Show some spirit, man. I want to see some blood! Show some spirit, man. I love watching poor people fight. Kick him! A fight. Oh, how very amusing. I've got a lot of money to bet on this. Be glad I don't enter the fray. I want to see some blood. Fight. Come on! Make him bleed! Kick him! Oh, how very I've got a lot of money.
อืมเก่งอ่ะ
Show some spirit.
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอรีเลือดแป๊บ
I'm gonna beat the poor out of you.
ผมมันเก่งนะบิฟทอยเลอร์เนี่ยบอกเลยมันเป็นบอสนะ บอสของเกม bully ตัวหนึ่งเลย โอ้ต่อยแม่งไม่โดนนักมัดแต่มันต่อยเราเอาต่อยเราเอา คลิปจะยาวไปแล้ว พอจบเกมครับ จบเกมจบเกมจบไหมล่ะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิป mod เกม bully ต่อไปนะครับ